สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ครับผมทางเกมได้มีการแจกปาสคาโนหนึ่งของเรามานะฮะทุกคนครับปาสคาเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็ไปได้หลากหลายคอนเทนต์มากๆเหมือนกันครับแจกของดีนะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ปาสคาไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะเล่นช้าหรือ เพิ่งมาเล่นนะครับผมเพราะว่าปาสคาเนี่ยมันจะแจกในวันที่ 50 นั่นเองนะครับพอ 50 ปั๊บเนี่ยน้องก็จะได้ปาสคามาแบบนี้นั่นเองครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าปาสคาเนี่ยใช้ลงอะไรใส่ของแบบไหนและที่สำคัญคือมันเก่งมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคลิปนี้จะมาพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเวลาเห็นไลค์เยอะๆมันมีกำลังใจจริงๆเพื่อนๆนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราครับใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่นะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะไปเริ่มกันนะครับอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวละครอย่างปาสคาเนี่ยหลักๆอ่ะเป็นตัวที่เอามาฟาร์ม PVE นะครับก็เป็นฟาร์มพวกไฮด้านะครับผมฟาร์ม dungeon ท่าต่างๆคือพี่แกไปครบเลยนั่นเองนะครับทีนี้ปาสคาทำของยังไงควรอัพ skill แบบไหนนะโอ้นี่แบบมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยนั่นเองครับ ปาสคานี่เป็นตัวละครสายเวทนะครับทุกคนนะแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างโอเคหมดเลย skill 1ตีแรงตามค่าเวทนะครับผม skill พื้นฐานตีแรงตามค่าเวทเนาะ skill 1ของน้องครับจะเป็นการ reset cooldown นะครับผมการ reset cooldown ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้ skill ทันทีเลยนั่นเองนะครับแบบรีปั๊บเนี่ยได้แบบมาเลยอะไรเงี้ยครับรอ turn ต่อไปก็คือได้ฉีดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นการความเสียหายทั้งหมดไม่มีผล ถูกโจมตี2ครั้งก็คือประมาณว่าเวลาที่กด skill เนี่ยครับเหมือนกับ feeling อมตะครับทุกคน เวลาที่ศัตรูตีตีไม่เข้านะครับผมประมาณนั้นยกเว้นแต่ศัตรูจะมีการตีทะลุทะลวงนะครับผมถึงจะตีเข้าน้องนะฮะซึ่งไอการแบบคุ้มกันตรงนี้นะครับดีมากนะครับทุกคนทำให้เราไม่โดน damage เนาะแล้วก็ ถ้าอัพ skill นะครับผมตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น turn หนึ่งนะพออัพ skill จะกลายเป็น2 turn ซึ่ง skill เนี้ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะทุกคนถ้าเป็นไฮด้าแบบชั้นสูงๆอะสำคัญมากนะผมแล้วก็ลด cooldown skill 40 วิอันนี้ถ้าเป็น C2 ถามว่าถ้าเป็นตัวของไฮด้าชั้น 10เนี่ยไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นชั้นสูงเนี่ยจำเป็นจะต้องแบบกินC2 นะครับเพราะว่าตัวของลด cooldown ตรงนี้ครับมันช่วยทำให้เราแบบเร่งจังหวะหรือทำอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของ skill 2 skill 2เนี่ยเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมซึ่ง skill เนี้ยจะเป็นการตีไม่สนใจพลังป้องกันนะครับและ damage แรงมากครับ 170% ของพลังโจมตีเวท1ครั้งนะฮะซึ่งถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็จะเป็นการ มีโบนัส damage นะครับจาก skill เนี้ย 50% ทำให้ตัวของพาสคาทำ crit rate แค่ 50 พอแล้วนะครับผมเพราะว่า crit rate ของ passive นะครับผมไม่ใช่ passive จาก skill นะครับผมแล้วก็ผลรวมตัวเนี้ยจะกลายเป็น100พอดีเป๊ะนั่นเองนะครับ skill 2เนี่ยแนะนำให้อัพ skill อย่างยิ่งนะครับถ้าเป็น C6 ครับจะเป็นการปรับใช้อัตราติด critical เดียวเพิ่มเติม 100% ก็คือเราไม่ต้องทำ crit rate แล้วนั่นเองครับไปนั้น crit damage ได้เลยนั่นเองนะฮะ Passive skill ของปาสคาครับผมเพิ่มให้ตัวของมันเองนะครับเพิ่มพลังเวทให้ตัวของน้องเนี่ย 33%นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical เนี่ย 40%นะครับเพิ่ม ATK กับ crit damage นั่นแหละนะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี boost damage ให้ตัวมันเองได้ดีเยี่ยมนะครับผมถ้าอัพ skill ครับเพิ่มพลังเวทเป็น 33%นั่นเองนะครับปาสคาเนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะจากใจนะผมว่าอัพ skill เนี่ยแม้กระทั่งลงพื้นฐานก็ได้ใช้นะครับเพราะว่าจังหวะบางจังหวะเนี่ยมันได้ซอยไฮด้าฟรีนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของปาสคาเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง C ก่อนนะครับผมหลายคนจะถามเรื่อง C กันเยอะนะครับผมช่วงนี้ผมเจอคำถามเรื่อง C เยอะเรื่อง C ครับผม C เนี่ยแต่ละ C มีการอัปเดตอะไรบ้างนะผมก็มาถ้าเป็น C1 อ่ะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี C1 กับ C2 เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีทั้งคู่นะครับแล้วก็ C2 จะมีพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องของประตูสู่ความมืดนะครับผมอันตรงนี้นะครับผมจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่า ลด cooldown ลงนะครับจากตอนแรกใน60วิจะเหลือ40วินั่นเองช่วยได้เยอะนะครับ ตัวของ C3 จะดีขึ้นเพราะว่า C3 จะตัวของปาสคาจะถึกขึ้นเพราะว่าจะได้เลือด 18% นะฮะต่อไป C4 C4 เนี่ยจะเป็นความเสียหาย critical นะครับผม 24% อันนี้ดีเยี่ยมมากเดี๋ยวผมเพราะว่าทำให้ตัวของปาสคาเนี่ยตีแรงมากๆนะเหมือนกับเพิ่ม crit damage ขึ้นนะครับผมC5 ครับเป็นการเพิ่ม ATK เพิ่มขึ้น 12% C6 ครับเป็น ATK เพิ่มขึ้นครับแล้วก็เป็น skill แบบฉีดแรงขึ้นนะครับผมแบบไม่ใช่แรงขึ้นสิเขาเรียกว่าเป็นการฉีดแล้วก็แบบไม่ต้องอาศัย crit rate แล้วนะครับเพราะเรามีโบนัส crit ตรงนี้นะฮะเรามีโบนัส crit เป็น 100% จากตอนแรก 50 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นหลังจากตัวของ C6 ขึ้นไป C7 ถึง C12 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ HP เป็นการเพิ่ม stat มากกว่าเอาง่ายครับแค่ตัวของปาสคา C6 ก็คือ OP แล้วนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะทีนี้ในการทำของเนี่ยถ้าแบ่งเป็น tier C แล้วกันเนาะอันนี้เป็นมุมมองของแบบผู้เล่นที่สายฟรีงบน้อยนะครับผมถ้าปาสคานะครับตั้งแต่ C1 จนถึง C5 เนี่ยผมว่าใส่ crit rate จะดูง่ายทำง่ายสุดนะครับผมมันทำ stat ง่ายเนาะปาสคาเนี่ยโฟกัสที่ค่าความเสียหาย critical แบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเน้นความจุดอ่อนแบบนี้นะครับผมคือทำไมปาสคาต้องเน้นจุดอ่อนด้วยหลักๆอะตัวของปาสคาเราจะใช้ตัวของไฮด้าเราไปใช้ไฮด้าซะเยอะพอใช้ไฮด้าเสร็จปั๊บเนี่ยการที่ตัวของปาสคาเนี่ยมีจุดอ่อนผลรวมกับบิกิตเนี่ยเป็น100เนี่ยมันจะเป็นการตีนะครับผมตัวของไฮด้าตรงกลางเลยไฮด้ามันจะมี3หัวเพื่อนๆถ้าคุณทำจุดอ่อนไม่ถึง100นะครับมันจะไปตีหัวซ้ายหัวขวาเงี้ยซึ่งหัวซ้ายหัวขวาเนี่ยเราตีเข้าแค่1นะครับผมซึ่งมันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมแต่พอแบบมาตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือ มันตีเข้าเน้นๆแน่นๆนะครับแล้วที่สำคัญคือตัวของตัวของไฮด้าตรงกลางเนี่ยบางมากด้วยนั่นเองนะครับเลือดมันน้อยนะครับผมซึ่งเราสามารถทำแป๊บเดียวก็คือตัวของไฮด้าตูเย่ตาดาเบ้ได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันเนาะก็อันนี้เป็น mechanic ของการทำของไฮด้ายืนพื้นที่จุดอ่อนก่อนจุดอ่อนเนี่ยตรงนี้ครับผมผลรวมของจุดอ่อนเนี่ยเพื่อนๆให้ตัวของจุดอ่อนตัวนี้ประมาณ48นะครับ40 46เพราะว่าบิกิตมัน buff เท่าไหร่ถ้า buff อ่ะประมาณ 46 นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมจุดอ่อน 46 นะประมาณนี้นะครับทีนี้การใส่ของก็จะเป็นความเสียหาย critical นะครับผมหรือ crit damage ที่เราเรียกกันเนาะแล้วก็ออฟรองเป็นจุดอ่อน อย่างเงี้ยยังไม่ค่อยสวยมาก จริงๆ มันต้องสวยกว่านี้นะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความเสียหาย critical เหมือนกันครับแล้วก็จะมีจุดอ่อนนะครับแล้วก็จะเป็นความเสียหาย critical ครับ speed ครับแล้วก็ทั้งATK ทั้งหมดอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้เลยเป็น feeling damage หมดเลย อันนี้ถือว่าสวยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมตัวของเสื้อ เสื้อก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังโจมตี ATK เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนออฟรองนะครับก็จะโฟกัสที่จุดอ่อนนะครับแล้วก็อัตราติด critical ในช่วงแรกๆเนี่ยคือเราทำคีค่อนข้างยากนะผมถ้าเราไม่ใส่เป็นออฟหลักเป็นคีออฟรองเราต้องมีคีสูงหน่อยนั่นเองครับอย่างเงี้ยโอเคพอได้นะครับผมถึงแม้จะไม่ได้สวยมาก แต่ก็พอเล่นผ่านได้อยู่นั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นเสื้อเสื้ออีกอันนึงก็จะเป็น ATK all แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีจุดอ่อนนะครับ15 แล้วก็อันนี้จะเป็นเลือดนะครับจริงๆควรจะเป็น damage ได้นะผมแต่ว่าอันนี้เป็น feeling ถึกก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นถือว่า damage ก็ใช้ได้นะครับส่วนแหวนนะครับขึ้นอยู่กับว่าไอจุดอ่อนของเราตัวนี้ผลรวมของเราเนี่ยเกิน 46 ยังหรือเท่ากับ 46 ยังถ้าของเพื่อนๆเกิน 46 หรือเท่ากับ 46 อันนี้ไม่ต้องใส่แหวนเป็นตัวของจุดอ่อนก็ได้ เพื่อนๆใส่เป็นแหวนอะไรก็ได้ที่boost damage หนักๆได้เลยนะครับผมอย่างของวันเนี่ยใส่เป็นอัตราจุดอ่อนก็จริงครับแต่ว่าออฟรองเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายเพิ่มเติม 2%ด้วยทำให้ตัวของปาร์คาเนี่ยฉีดเร็วฉีดแรงขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเป็นตัวของปาร์คา C6 ล่ะ C6 ของปาร์คาจะต้องทำของแบบไหนยังไงบ้าง C6 เนี่ยปาร์คาจะไม่ใส่เป็นเซตคีแล้วเพื่อนๆ C6 เพื่อนๆของปาร์คาจะใส่เป็นผู้ล้างแค้นครับเพราะว่าเรามีโบนัสคี100%แล้วจาก skill ที่ 2 ของมันเนาะทีนี้เราก็ไม่ต้องทำคีแล้วเราก็ไปเน้น crit damage เลยทีนี้ถ้าใส่เซตคีไปก็ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่าใส่เราไม่ต้องการคีแล้วเราต้องการแบบ damage แล้วผู้ล้างแค้นเนี่ยทำให้เราตีบอสหรือตี ศัตรูแรงขึ้นมากๆนะผมดังนั้นนะผู้ล้างแค้นสำคัญนะครับทีนี้ออฟรองที่ผู้ล้างแค้นควรจะต้องมีนะครับมันจะแบ่งเป็น2 way ด้วยกันคือ way ที่เป็นออฟรองเป็นจุดออฟหลักเนี่ยจะเป็นจุดอ่อน การที่ออฟหลักเป็นจุดอ่อนเนี่ยทำให้เราดัน stat ภาพรวมของออฟรองอื่นๆเนี่ยมันดันขึ้นได้ง่ายนะครับผมถ้าในกรณีที่ออฟรองของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีจุดอ่อนเยอะนะครับสามารถใส่จุดอ่อนเป็นออฟหลักได้ แต่ว่าส่วนมากที่จะนิยมกันก็คือความเสียหาย critical แบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเป็นออฟหลักนะคือ crit damage เป็นออฟหลัก แล้วก็ออฟรองก็จะเป็นจุดอ่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าผมจะบิวของให้น้องอ่ะอันนี้ของผมมันก็ไม่ได้สวยมาก อันนี้เป็น feeling ถึกซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับผมอ่ะเราต้องการ damage เลยอย่างเงี้ยมันของผมไม่ค่อยสวยแสดงว่าผมอ่ะใส่แบบ crit damage แบบนี้ไม่ได้นะผมก็จะใส่เป็นจุดอ่อนอ่ะแต่เป็นจุดอ่อนไปก่อนครับมาดูว่าจุดอ่อนของผมสวยหรือเปล่าถ้าจุดอ่อนของผมสวยโอเคเราจะไปใส่จุดอ่อนก่อนนะครับ จุดอ่อนก็ไม่สวยเหมือนกันแสดงว่าผมต้องฟาร์มไฮด้ามากกว่านี้ทุกคน <laughs> ไฮด้าผมยังฟาร์มไม่เพียงพอนะอันนี้ผมรู้สึกว่าไฮด้าผมยังน้อยเกินไปนะครับผมคือถ้าจะใส่เซตจุดอ่อนอะเราต้องมี feeling แบบ damage เลยทุกคน อันนี้ไม่สวยเลยครับไม่สวยเลยไม่สวยเลยครับไม่มีสวยเลยครับ เดี๋ยวฟาร์มไฮด้าต่อเยอะๆอ่ะจุดอ่อนผมไม่มีให้แบบ เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมทุกคนนะก็ขออภัยด้วยจริงๆไฮด้าผมยังฟาร์มไม่ได้มากพอนะครับทีนี้สมมติว่าที่ต่างแล้วกันเนาะ เราฟาร์มตัวของแบบเซตไฮด้ามาแล้วเรียบร้อย 2 ช่องเนี้ยจะเป็น crit damage ทั้ง 2 เลย แล้วก็ออฟรองจะเป็นจุดอ่อนนะครับ ส่วนอีกออฟหนึ่งก็จะเป็น ATK all เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือเป็น crit damage เปอร์เซ็นต์แบบนี้เป็นต้น ส่วนเสื้อเนี่ยจริงๆอ่ะจะคล้ายๆกับตัวของ crit rate เลยครับ ก็จะเป็น ATK แบบนี้นะครับ แล้วก็โฟกัสที่จุดอ่อนนะครับ โฟกัสที่เกี่ยวกับค่า damage ทำให้ปาร์คคาตีแรงๆนะครับ เพราะว่าการที่เราขึ้นไป 46 ได้เนี่ยปาร์คคาเราก็จะถึกประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำของนะครับ ต่อไปครับปาร์คคาใช้ลงอะไรได้บ้างนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยปาร์คคาใช้ได้ลงแบบ all in มากๆนะผมอ่ะคือตอนนี้ผมใช้ลงตัวของไฮด้าอยู่นะครับผมอ่ะ ใช้ลงไฮด้าได้ครับผมอ่ะอันนี้ไฮด้าผมก็กำลังลงอยู่นะครับผมแล้วก็ใช้ลงตัวของดันธาตุได้นะครับผมอ่ะดันธาตุก็ใช้ลงเยอะมากปาร์คคาเนี่ยผมใช้ลงดันธาตุเนี่ยแทบจะทุกดันเลยทุกคนนะแล้วก็ใช้กิกกี้ฟาร์มด้วยไปไงลั่นปะ <laughs> โคตรสุดนะครับผมอ่ะเนี่ยไฮด้าเนี่ยผมใช้ปาร์คคาลงแบบหนักหน่วงมากดูดิสุดจัดนะครับผม ไม่ใช่ไฮด้าสี่ตัวของดันธาตุนะครับทุกดันแทบจะทุกดันผมใช้ปาร์คคาหมดทุกคนเป็นไงคือมีแค่ดันธาตุแสงที่ไม่ใช้ปาร์คคามั้ง มีแค่ธาตุแสงที่ไม่ใช้ปาร์คคาที่เหลือผมใช้ปาร์คคาหมดทุกตัวทุกคน นี่เป็นไงรันลี่ไหมมันเก่งจริงๆทุกคนต้องยอมรับว่าตัวของปาร์คคาเนี่ยมันเก่งมากๆพอมัน ดันธาตุดันทองก็เหมือนกันครับผมเป็นไง ธาตุแสงเน้นๆแน่นๆนะครับทุกคน <laughs> ดันธาตุเนี่ยคือครบทุกอย่างครบทุกอันนะครับผมประมาณนั้นคือมีดันธาตุเก่งมากครับแล้วก็จะเป็น raid เนาะ raid เก่งนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมที่แกสามารถที่จะใช้ตัวของโอป้าแทโอได้ตรงนี้นะครับนี่โอป้าแทโอตรงนี้ได้ครับเป็นไงลั่นปะ คนเนี้ยเนี่ยโหคนตีกันแบบล่าบ้าคลั่งแล้วว่ะจริงผมยังแต้มเท่าไหร่อยู่เลยตอนเนี้ย wankung แต้มเท่าไหร่1.8 ล้านอูน่ารักจัด2.8 ล้านอูน่ารักคิคุอโนเนะเกินไปหรือเปล่า wankung ของผมน่าตีวันนี้ก็จะได้ประมาณสัก4 ล้าน 4.8 ล้าน เสียดายเมื่อวานผมตีพลาดไปนิดนึงนะคือแบบลื่นนะจริงๆมันควรจะยืนพื้น3 ล้านเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็ ควรจะยืนพื้นได้3 ล้านแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็น4 ล้านได้นะโอ้โหเสียดายจัดนะฮะ พลาดพลาดพลาด <laughs> พลาดเป้าไปสักนิดนึงนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับตัวของโอป้าแชโอของเรานะฮะอ่ะก็ phase ของการเล่นนะครับผมการเล่นตัวของเขาเรียกว่าไงนะการเล่นของปาร์คคาเนี่ยประมาณนี้เลยอ่ะแต่ปาร์คคาผมเข้าให้ดูว่าแทโอมันใช้งานยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของปาร์คคาเนี่ยเอามาเล่นในพวกสงครามกิลได้เอามาเล่นตัวของสงครามชิงปราสาทได้ดีเยี่ยมด้วยครับเอาง่ายคือมันไปได้ครบทุกอย่างเลยจริงๆทุกคนนะมันเก่งมากนะผมมันเก่งมาก อันนี้ผมยังไม่ตีให้ดูนะครับทุกคนนะปาร์คคาผมก็ใช้นะเป็นไงล้านทุ่งนะครับเก่งชิบหายตัวผีหลอกอะไรกันเนี่ย <laughs> ไปได้เยอะจริงๆทุกคนไปได้เยอะมากๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็บอกเลยว่าโอกาสดีมาถึงแล้วนะครับผมใส่ให้สุดใส่ให้เต็มครับทำของให้แน่นตัวนี้เก่งจริงๆนะครับไปได้โคตรเยอะเลยคุ้มค่ามากนะปาร์คคาผมว่าเป็นไปได้เนี่ย C6 จะดีมากๆ C6 บวก skill เต็มจะลั่นทุ่งกว่านี้เยอะนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ